สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจองซานแนวเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับนาซาไทยครับผมมาอยู่กับเกม ตำนานแห่งอีหยังบ่ฮู้ครับอ่านบ่ออกภาษาอังกฤษเนาะอยู่นำค่าย PG เฮาครับผม มา ก็เล่นแต่เกมเดิมๆเบื่อแล้วครับผมขอลองเกมแปลกๆแน่เนาะเอาสำหรับผู้ใดที่เขามารับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนำเด้อครับเด้อเนาะมาก่อนอื่นก็ขยับเบ็ดก่อนเลยมา เจ็ดสิบห้าครับผมมาทุนสามพันเจ็ดจัดไป โอ้ยมันเป็นแนวใดนี่เหรอ จัดไป auto ครับผมเปิดเทอร์โบสามสิบเทียจัดไปโหแบบแห้งๆเอ้ยยี่สิบเบาๆไป โอ้ย โอ้ย เอา เบาไปเพื่อนเบาไปเพี้ยนเบาไปเบาไปเพี้ยนโอ้โห เอา ยิงอย่างเดียวเลยวะ เออยิงอีกแล้ว หมอนี่โอ้โหโอ้โห อยากเห็นเด้หน้าตาโบนัสมันเป็นจังไดนี่ บ่ได้เล่นจักเที่ยเกมนี่ โอ้ยเฮ็ดแต่เกมอื่นมา ขอร้องนี่บังนี้โอ้โหสองร้อยสิบสองเบาๆก่อน เอ้ย เออยิงอย่างเดียวเลยว่าพ่อใหญ่อันนี้ เออ รางวัลก้อนตัวเสือเอา เออสี่ร้อยสามสิบสองครับผมรางวัลก้อนตัวเสยวะไป อืมบ่ได้ใส่เอาได้ใส่อยู่ เอาสวย อืมสามร้อยเสยว่าตัวแพงบ่นี่ บ่ได้ดูเคตตาล็อกก่อนนำอืม ตัวใดตัวแพงโอ้ scatter ก็มาสองตัวหนึ่ง มาเบิดรอบแล้วครับผม จัดไปตัว อืม ขาดทุนอยู่เด้นี่ มา จัดตัวครับผม เอ้ยกดเอาดีกว่าครับผม อืม คิดก่อนคิดก่อนมา จัดไป auto ห้าสิบเจียยาวๆไปเลยครับผม จังหวะนี้ โอ้ยบ่ได้ใส่ เอ้าเรียบร้อย โอ้ยเข้าโบนัสจนได้ครับผมหมุนฟรีสิบเทียครับผม มา ต้องวัดดวงกันแล้วมันเป็นยังไง เออบ่ได้ใส่ว่าบังแรกก็ เออเอาน้อยเพี้ยนรางวัลก้อนตัวเสยเอา ห้าร้อยยี่สิบจัดไปเบาๆ ไป ยิงเมียคือเจ้าคือบ่ยิงยิงมันเมียโอ้โห เออ หกสิบสองเบาเกิน โอ้ยไว้เกิดแต่บ่ได้ใส่บ่มีตัวแตกเอารางวัลก้อนตัวเสย เออหกหกห้าครับผมงวดนี้ละ <laughs> ล้อเลียนล้อเลียนครับผมเดี๋ยวซื้อผิดสิมาด่ามาอีก บ่เอาบ่เอาเอามามาไปก่อนรางวัลก้อนตัวอีกแล้วสี่ร้อยครับผม อือหือ เบิดแล้ว ปาด ได้มาพันหก สี่สิบเจ็ดบ่เออ มาเหลืออีกสี่สิบเที่ยวไปยาวๆกันไปเลย โอ้ย เอาแตกเบาเกิน โอ้ย เริ่มสิง่วงแล้วครับผม เอาสามร้อยเบาๆไป <coughs> เหตุงานทั้งกลางวันกลางคืนเลยเอาเรียบร้อยเข้าโบนัสกำลังสิฝอยโอ้ยพ่อใหญ่อันนี้ กลางวันกลางคืนเลยบ่ไหวแล้วได้นอนวันละ ชั่วโมงสองชั่วโมงเอง ไป เออเอาน้อยเพียนเจ็ดสิบห้าเบาเกิน อีกหกเที่ยวจัดไป โอ้โห เบากว่ารอบที่แล้วอีกว่ารอบนี้ โอ้ยเกลือว่ารอบนี้ผมว่าเกลืออีหลี อือหือ เบิ่ง โอ้ยเที่ยวสุดท้าย เรียบร้อยโอ้โหเกลืออีหลีครับผมเที่ยวนี้ เอาได้ไปอีกหาหนึ่งหาเนาะ โอ้โหไปต่อ ไปอย่างเดียวครับผม อย่าหยุดครับผมอย่าหยุด อืม อืม ไว้หลายตัวแต่บ่ได้ใส่คือเก่า เอารางวัลก้อนโตไปครับผม บังนี้เจ็ดร้อยห้าสิบจัดไป โอ้ย เอ้ย เอาเนี่ยโอ้โห โอ้ย หาวเสือ อืม สองร้อยยี่สิบ เบาเกิน สิบเอ็ดเที่ยวมาสิบเที่ยว โอ้ยรางวัลก้อนโตแล้วหนึ่งเอ้ยสี่ห้าศูนย์ โอ้ยเรียนไปเรียนมามันก็สิเท่าทุนเท่าเดิมนี่ละวะ ปั่นมาตั้งโดน เอาเขาอีกแล้วเอา มา เสาแล้วครับผมสิเสาแล้วตานี่ละเอา โอ้โหเกือบไปครั้งแรก เออ สี่สิบปาดคือแจกหน่อยแท้พ่อใหญ่นี่ คืองกแต่ว่า เออ ไปต่อ เอา หนึ่งร้อยบาท เอา รางวัลก้อนโตไปครับผม เออสามพันแปดยี่สิบห้าครับผมบังเดียวเป็นจังไดอีกสามเที่ยว เอาน้อยเพียนเอาน้อยเพียน เอาน้อยเพียนเออสามร้อย เอาน้อยเพียนเออรางวัลก้อนโตอีกแล้วห้าร้อยสี่สิบจัดไป เที่ยวสุดท้ายละบาทเที่ยวนี่ โอ้โหจบแล้ว มาได้มา สี่พันแปดร้อยแปดสิบห้าเนาะครับเนาะมา เอาเข็มหมุนเบิดนี่ก็เสาแล้วล่ะ บ่ไหวแล้ว นั่งหาวอยู่นี่ละ เอออีกสองร้อยเบาไปเอา สั้นก็อย่าลืมครับผมนาซาไทยเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องกองจองซานแนวน้ำเด้อครับเด้อเนาะ มือนี่ก็เอาละละเอาเสาเสาที่แปลว่าพอครับผม สวัสดีครับแตกแล้วก็แยกย้ายบ้านไผบ้านมันเด้อมันสิสูบคืนอีกแล้วละไปละครับผม